สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับ วันนี้กับช่อง Kengkla Trade นะครับจะมาวางแผนเก็งกำไรของตัว CHO นะครับประจำวันที่ 7 ธันวาคม 2564 นะครับก่อนอื่นเลยผมขอไปสรุปเซตเพียงสั้นๆกันก่อนนะครับวันนี้นะครับเซตของเรานะครับปิดอยู่ที่ 1,609 นะครับซึ่งเบรกกรอบแนวต้านที่ 1,600 มาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้แนวต้านถัดไปที่เราจะมองก็คืออยู่ที่ 1,615 และ 1,620 นะครับซึ่ง 1,620 ก็คือจะเป็นเส้นของเส้น EMA 50 นั่นเองส่วนลักษณะของแท่งกราฟบริเวณนี้นะครับหลังจากที่เมื่อเช้าเปิดกระโดดขึ้นมารอบนี้ก็เป็นสัญญาณการว่าจะเป็นเรื่องเริ่มจะเป็นการกลับตัวของเซตรอบนี้แล้วนะครับแต่ว่ารอบนี้ยังไม่เกิดสัญญาณการ buy signal ของเซตนะครับซึ่งสัญญาณการ buy signal ก็คือรอบนี้ก็คือเส้น EMA 5 ตัดกับเส้น EMA 10 บริเวณนี้นะครับแต่รอบนี้เส้น EMA ของเรายังไม่ตัดกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องระมัดระวังในการลงทุนเพิ่มอีกหน่อยครับอาจจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อเพราะฉะนั้นหลังจากที่เขาเกิดสัญญาณ Dead Cross บริเวณแท่งนี้นะครับก็คือการที่เส้น EMA 5 ตัดอยู่ต่ำกว่า EMA 10 รอบนี้เขาก็เทลงมารอบนี้นะครับก็เป็นการเด้งจังหวะของรอบนี้พอดีก็คืออยู่เส้น RSI เป็นการเด้งจังหวะ Overbought Oversold นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารอบนี้จะให้สวยๆอีกทีเราก็รอสัญญาณในการที่จะเป็นการเรียงตัวของกราฟขึ้นไปอย่างนี้ลักษณะนี้แล้วก็ EMA 5 ตัดกับ EMA 10 ก็จะเป็นการสัญญาณการ confirm นะครับว่าเซตจะเป็นการกลับตัวแล้ว ส่วนวันนี้นะครับผมก็เลยนำการบ้านของตัวชอทวีการช่างก็คือตัว CHO นะครับ CHO ก็คือชอทวีนั่นเองซึ่งราคาปิดวันนี้ของเขาอยู่ที่ราคา 0.99 นะครับส่วนแนวรับแนวต้านนะครับเรามาดูกันก่อนเลย แนวรับของชอนะครับ แนวรับแรกที่เขาต้องรับให้อยู่คือ 0.98 นะครับแนวรับถัดไปก็คืออยู่ที่ราคา 0.95 นะครับส่วนแนวต้านครับผมไปดูแนวต้านกันก่อนเลย แนวต้านนะครับ แนวต้านแรกที่เขาจะต้องผ่านให้ได้เลยนะครับคืออยู่ที่ราคา 1.01 นะครับแนวต้านถัดไปครับแนวต้านค่อนข้างที่จะสำคัญเลยครับคืออยู่ที่ราคา 1.06 นะครับและแนวต้านใหญ่ๆของเราเลยคือราคาเป้าหมายคืออยู่ที่ 1.17 นะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้นะครับเราก็จะมาดูในกรอบแนวรับแนวต้านกันก่อนเลย กรอบแนวรับของเรานะครับหลังจากที่เขาน่าจะเป็นกรอบอยู่ที่ราคา 0.88 ถึงราคาประมาณที่ 0.98 ก็จะเป็นกรอบแนวรับของเราบริเวณนี้นั่นเองนะครับ หลังจากที่เขาสะสมพลังก็คือสะสมพลังกันอยู่ช่วงนี้นั่นเองนะครับ ส่วนกรอบแนวต้านครับ เรามาดูกรอบแนวต้านกันก่อนเลย กรอบแนวต้านก็อย่างที่ชัดๆเลยครับ อยู่ที่ราคาตั้งแต่ 1.06 ถึงราคา 1.27 ก็คือบริเวณนี้ เพราะนั้นหลังจากที่กรอบแนวต้านใหญ่ๆสำคัญก็คืออยู่ที่ 1.06 นะครับ เพราะว่ารอบนี้เขาไม่สามารถที่จะผ่านราคา 1.06 ไปได้อย่างแข็งแรงเลยครับในกรณีที่เขาผ่าน 1.06 ไปได้เขาก็เจอแรงขายค่อนข้างที่เยอะตลอดทางเลย และรอบนี้เขาก็ขึ้นมาเทสกันอีก1รอบนะครับ 2 รอบบริเวณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรอบที่ 3 ผมก็มองว่าน่าจะเป็นรอบนี้ครับที่เขาจะขึ้นไปเช็คราคาถึง 1.06 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องมาดูกันก่อนเลยว่าแผนของเราตัว CHO จะเป็นอย่างไรนะครับ แผนกรณีที่1นะครับ กรณีถ้าเขาย่อนะครับ รอบนี้ผมมองว่าถ้าเขาย่อนะครับ ไม่ควรหลุดเลย ของพรุ่งนี้นะครับ ผมมองว่าไม่ควรหลุดที่ราคา 0.98 นะครับขอโทษทีครับ 0.98 นะครับ เพราะหลังจากที่เขาเบรกกรอบแนวรับของเรามาเห็นไหมครับว่าบริเวณนี้หลังจากที่เขาเบรกกรอบของเส้นแท่งนี้มาแล้ว ก็คือเขาสามารถยืนอยู่เหนือได้ ยืนอยู่เหนือราคา 0.98 ได้ ก็คือปิดอยู่ที่ราคา 0.99 และขึ้นไปเทสถึงราคา 1.02 นะครับ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ผมมองว่าถ้าเขาจะย่อลงมานิดๆหน่อยๆก็อาจจะฉลับได้ถึง 0.97 นะครับ แต่ก็ไม่ควรหลุด 0.98 เพราะฉะนั้นราคาที่เราสามารถสะสมได้ก่อนเบื้องต้นก็คืออยู่ที่ราคา 0.98 ถึงราคา 1.01 นั่นเอง ก็คือกรอบแนวต้านของรอบนี้นะครับ 1.01 เราก็สามารถสะสมได้ทันที กรณีที่ 2 ครับ กรณีถ้าเขาจะขึ้นต่อนะครับ กรณีถ้าขึ้นต่อ หลังจากที่เขาเบรกกรอบแนวรับของเรามาแล้วครับ ที่ราคา 0.98 นะครับ ผมก็มองว่าถ้าเขาจะขึ้นต่อ ผมก็มองว่าเขาจะขึ้นเราต้องสะสมก่อน อยู่ที่ราคาประมาณตั้งแต่ โทษทีครับ สะสมก่อนอยู่ที่ 1.01 ก็คือราคากรอบของบริเวณนี้นั่นเอง เห็นไหมครับว่าเขายังเจอกรอบของบริเวณนี้ กรอบแนวต้านของบริเวณนี้ค่อนข้างที่จะแข็งอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเขาสามารถยืนอยู่เหนือ 1.01 ได้ก็คือสามารถขอเขียนใหม่ดีกว่าครับ สามารถยืนอยู่เหนือ ขึ้นต่อยืนอยู่เหนือ ยืนอยู่เหนือแป๊บหนึ่งโทษทีครับ เขียนไม่สวย ยืนอยู่เหนือราคา 1.01 ก็คือประมาณ 1.01 ถึง 1.02 นะครับนั้นก็สามารถที่จะยืนเหนือราคานี้ได้ เราก็สามารถสะสมได้ทันที ส่วนกรณีนี้นะครับ เป้าหมายของผมเลยเป้าแรกเลยครับ ผมมองว่าเป้ารอบนี้อยู่ที่ราคา 1.06 นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นครับว่า 1.06 ผมบอกไปแล้วว่าเขาไม่สามารถที่จะขึ้นไป test ผ่านได้ประมาณ 2-3 รอบรอบนี้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าถ้าเขาไม่สามารถผ่าน 1.06 ไปได้ ผมก็จะ take กำไรรอบแรกอยู่ที่ 1.06 และรอจังหวะย่อกันมาอีก 1 ทีนะครับ ส่วนกรณีถ้าเขาสามารถเบรกกรอบต่อได้อย่างขึ้นไปเรื่อยๆ เช่น สามารถเบรกอย่างนี้ไปเรื่อยๆปุ๊บปุ๊บและเบรก 1.06 และได้และยืนอยู่เหนือ 1.06 เนี้ย เป้าถัดมาผมก็จะมองถึงราคา 1.17 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้มันก็อาจจะเป็นหุ้นที่ต่ำราคาต่ำบาทนะครับ ก็เลยมองว่า 5-6% เนี่ยสำหรับการชอทวีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะครับ ส่วนแนว cut loss นะครับ กรณีถ้าผมมองว่าผิดทาง กรณีถ้า cut loss ผมจะมองว่าถ้าผมสะสมอยู่ที่ 0.98 นะครับ ผมก็จะ cut loss อยู่ที่ราคา 0.95 โดยประมาณถ้าผิดทางนะครับ ส่วนกรณีถ้าขึ้นต่อ หลังจากที่เขากรณีเบรก 1.01 ไปได้ ผมก็จะ cut อยู่ที่ราคาประมาณ 0.98 นะครับ ตัวนี้ในราคาถ้าเป็นผมเก็บสะสมได้อยู่ที่ราคา 0.98 นะครับ ผมก็จะ cut loss อยู่ที่ 0.95 แต่ถ้าผม cut loss ที่ 0.98 ราคาที่ผมสะสมก็คืออยู่ที่ราคาขึ้นต่อก็คือ 1.01 นั่นเองนะครับ ส่วนตัวรอบนี้อะไรที่ทำให้ตัว CHO นะครับมีความน่าสนใจคือ 1 บริเวณนี้นั่นเอง เส้น EMA 5 EMA 5 ตัดเหนือ 10แสดงว่าเป็นจังหวะที่ขาขึ้นถูกต้องไหมครับ และสามารถยืนอยู่เหนือ ยืน โทษทีครับ ยืนอยู่เหนือ เส้น EMA 50เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าลักษณะแท่งกราฟและสัญญาณ EMA ของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจและแม้กระทั่งวันนี้นะครับ volume ของเขาเนี่ยเข้าค่อนข้างที่จะเยอะเลย ถึงมี volume อยู่ที่ประมาณขออนุญาตเปิดดูกราฟนะครับ วันนี้ก็เข้าซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ 2 ล้าน แป๊บหนึ่งครับ 241 ล้านโดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้น volume ค่อนข้างที่จะเยอะเลย เพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มว่าตัวชอการช่างเนี่ยก็อาจจะขึ้นไปต่อได้ test ถึง 1.06 นะครับ ส่วนสัญญาณ MACD รอบนี้นี่รอบนี้ขึ้นมาอยู่เหนือศูนย์แล้วครับ เรียบร้อยแล้ว หลังจากตัดกันบริเวณต่ำกว่าศูนย์แล้วก็กำลังที่จะขึ้นไปเบรกอยู่เหนือศูนย์แล้วก็ขึ้นไปถึงประมาณขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ อยู่เหนือศูนย์เรียบร้อยแล้ว แต่ก็สัญญาณใกล้ๆเคียงกันเลยครับ เพราะฉะนั้น RSI MACD โทษนะครับ MACD เหนือศูนย์ เรียบร้อยแล้วส่วนสัญญาณ RSI ของเราครับ รอบนี้ก็อยู่ที่ราคา ก็ยังเป็นเพื่อน RSI อยู่ที่ 62 ก็ค่อนข้าง RSI ก็จะเป็นแนวโน้มที่ค่อนข้างที่จะสวยเลยครับว่าเขาจะสามารถไปต่อได้พรุ่งนี้หรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็อยู่ที่การวางแผนของเราแล้วครับว่าเขาจะทำการจังหวะย่อหรือจะเป็นจังหวะ follow buy ในการขึ้นต่อนะครับ การบ้านก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบในการทำการบ้านของผมนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่อง Kengkla Trade เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ